โครงการคนละครึ่งลงทะเบียนสิทธิ์รอบ 2 ครบเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้รอลุ้นอีก 14 วัน ถ้าไม่ใช้สิทธิ์ตามกำหนด อาจมีลุ้นได้ลงคนละครึ่งรอบที่ 3 สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง Kruchoo ครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงโครงการคนละครึ่งนะครับ ที่เราทราบกันดีแล้วนะครับว่าเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน มีการเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบที่ 2 จำนวนทั้งหมดประมาณ 2.5 ล้านสิทธิ์นะครับ โดยก็มีกลุ่มเป้าหมายนะครับ ทั้งหมดในรอบที่ 1 และรอบที่ 2 นะครับ รวมกันประมาณ 10 ล้านสิทธิ์นะครับผม ซึ่งเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็มีประชาชนให้ความสนใจนะครับ ได้ไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ จนทำให้ในช่วงเช้าระบบในการลงทะเบียนมีปัญหาไปพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้ครบตามสิทธิ์ที่กำหนดมาแล้วครับผม ซึ่งหลังจากมีการลงทะเบียนสิทธิ์ครบตามกำหนดแล้ว ก็จะได้รับผลการแจ้งลงทะเบียนภายใน 3 วัน ซึ่งหลังจากนี้นะครับต้องมาลุ้นดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าหากผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วไม่มาใช้จ่ายภายใน 14 วัน ก็จะมีการตัดสิทธิ์อีก 1 รอบนะครับ ซึ่งนายพรชัยถีระเวชนะครับ ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังนะครับ ก็เปิดเผยว่าโครงการคนละครึ่งนะครับที่เปิดมานี้นะครับ ถ้ามีการ เหมือนกับว่าลงทะเบียนสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว และไม่ไปใช้จ่ายภายใน 14 วัน ก็จะมีการตัดสิทธิ์เพิ่มนะครับ ซึ่งจำนวนยอดผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์เพิ่มในครั้งนี้นะครับ ก็อาจจะมีการรวบรวมมาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนในรอบใหม่ถัดไปนะครับผม ซึ่งจากการวิเคราะห์ส่วนตัวแล้วนะครับ ถ้ายอดผู้ตัดสิทธิ์นะครับมีจำนวนเยอะมากนะครับ ก็อาจจะมีการเปิดลงทะเบียน คนละครึ่งนะครับในรอบที่ 3 เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าหากจำนวนสิทธิ์ ที่ถูกตัดสิทธิ์นะครับมีไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะไม่มีการลงทะเบียนเพิ่มเติมในรอบที่ 3 นะครับผม ยังไงหลังจากนี้อีก 14 วันนะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าผลในการลงทะเบียนแล้วถูกตัดสิทธิ์นะครับ จะมีจำนวนมากหรือน้อยอย่างไร แล้วจะมีบทสรุปในเรื่องของโครงการคนละครึ่งว่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันอีกทีครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการทราบข่าวสารเกี่ยวกับโครงการต่างๆ ที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ สามารถกดติดตามกด Subscribe ช่องของเราได้เลยนะครับ ทางช่องของเราจะนำโครงการดีๆ และก็อัปเดตข่าวสารใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมตลอดเลยครับผม